และลูกข่าย24นี้รับแจ้งจากม้าขาวเป็น ม้าขาวจะนำผู้บังคับบัญชา 21จากกทม 25โรงเรียนประจีสุนทรอีก5นาทีจะถึงโรงเรียนประจีสุนทรเป็น1ตร24นี้ ที่ปกติการจราจร24นี้ให้ประจำจุดให้เรียบร้อยเป็น
สวัสดีทุกท่านครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปเยี่ยมครับ การเชิญครับ แถว ตรง แสดงความเคารพ พลตำรวจโทปิยะอุทาโย ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรงหน้า ปฏิบัติ ยกอก อึ๊บ กับผมร้อยตำรวจเอกนนทพงษ์อ่างทอง รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภาชีนำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรภาชีจำนวน56นายมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญและกำลังใจข้าราชการตำรวจวันนี้พร้อมแล้วครับ
เดิน
มือลง
กับผมร้อยตำรวจเอกถาวรแสงส รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภาชี ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรประจำวันที่ 17 กันยายนพุทธศักราช
จากใจถึงพี่น้องประชาชน
2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่
ตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ
18 กันยายน
ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน
พุทธศักราช 2563 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ไม่มีผู้ต้องหาในห้องควบคุม
และไม่จำกัด การบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน
เหตุการณ์ปกติครับ
ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ
น้องก็เวรนะ ลองอยากก็เวรอ่ะ
คือ one stop service ท่านคงถูกใจ
ห้องผม
น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบายสะอาด
สอบสวน แล้วห้องความเพิ่มอะไรต่อที่ไหน
ใจ
ห้องความอยู่ชั้นสองครับ
เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา
อันนี้ภาชีก็เปิดโรงพักเงียบห้องนี้นะ แล้วก็มีนะ
ที่จอดรถก็สะดวกสบาย
ครับยกเว้นค่าพยาบาลว่าครั้งก่อน
เมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ
คิด ว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่าย
ใช่ไหมที่มีศพ ที่สวนเกียรติมา
ครับใช่ครับ
เงิน
ช่วงหลังก็ยังไม่มีคดีอะไร
เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ
มีคดีการเกิดขึ้นหนึ่งคดีเมื่อปีที่ผ่านมาครับ คดีภรรยาฆ่าผัว
ไม่ติดไม่กัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลค์กันด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นมาก่อนนะ ท่านเกียรติ
เพราะนั่นคือกำลังใจ
เราเอาภาชีไง
ตำรวจเอ๋
ไม่ได้ของกลางแล้วก็รถของหลวงที่ไม่ได้ใช้
ยจำไว้ว่า
ห้องขังสะอาดสะอ้านมันไม่ค่อยมีผู้ต้องขังเลยนะ
ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน
โอเคมี
ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม
พร้อมที่จะถ่ายทอดให้ตำรวจได้
ต้องดำ
รวมถึงท่านกตตรด้วยนะครับ เราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะครับ วันนี้ ได้เวลาแล้ว ขอเชิญท่านผู้กำกับ ได้บรรยายให้เห็นถึงสภาพต่าง
มีคนเรา
ข้อมูลสถานีตำรวจภูธรภาชี สถานีตำรวจภูธรภาชี ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกโดยเป็นที่พักสายตรวจ ขณะนั้นขึ้นอยู่กับอำเภออุทัย ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2475 ได้มีพระราชกฤษฎีกาตั้งเป็นกิ่งอำเภอ ในปีพ.ศ. 2496 กระทรวงมหาดไทยได้ยกฐานะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอ ต่อมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งที่ 656/2550 ลง 17 ตุลาคม 2550 กำหนดให้เรียกชื่อใหม่เป็นสถานีตำรวจภูธร ตัดคำว่าอำเภอออก โดยให้เรียกว่าสถานีตำรวจภูธรภาชี อาคารที่ทำการหลังเก่า สร้างเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2508 รวมระยะเวลา 53 ปีเศษ ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรภาชี ได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี 2552 จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปลูกสร้างสถานที่ทำการใหม่ เป็นอาคารแบบใหญ่ กว้าง 12 เมตร ยาว 25 เมตร แล้วเสร็จเมื่อเดือนตุลาคม 2553 และใช้อาคารที่ทำการสถานีหลังใหม่ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2553 เป็นต้นมา การใช้ชื่อเรียกว่าภาชีนั้น ตามประวัติเดิม เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ตั้งชื่อสถานีรถไฟว่าสถานีชุมทางบ้านภาชี เพราะเป็นสถานีชุมทางแยกไปสองสายคือสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือ จึงใช้ชื่อว่าภาชี ผู้บังคับบัญชาระดับสูง สถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจเอกธนกฤต อิทธิมีชัย รักษาราชการแทน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจโทอำนาจ ประเทือง รองผู้กำกับการสอบสวน สถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจโทเสริมสุข เพ็งสุข รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจโทโกศล ภาคาหาร รองผู้กำกับการสอบสวน สถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจโทสัมพันธ์ อุดมชัยนิธิยศ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจโทมโนช จันทบัตร สารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรภาชี พันตำรวจตรีธวัชชัย จันปุ่ม สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรภาชี ร้อยตำรวจเอกบุญเกิด พุ่มพวง สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภาชี
ติดประชุม โอเคครับ ท่านนายอำเภอมีอะไร อยากให้ทางผมได้รับทราบนอกเหนือจากข้อมูลตำรวจ
เป็นวันหยุดยาวหรือวันนักขัตฤกษ์เนี่ยจะมีประชาชนจากต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาในพื้นที่ของผมเนี่ย รถติดประมาณเป็น10 กิโลคุ้งแล้วก็วัดซึก ในส่วนของคัดกรองเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่แบบชาวบ้านเยอะๆเนี่ยถ้าตำรวจไม่ช่วยคัดกรองชาวบ้านไม่ฟังพวกผมนะครับ ก็เลยยังคุมสถานการณ์เหมือนทุกวันนี้ก็เหมือนกับ
ราชการตำรวจภูธรนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ยเมื่อกี้ท่านนายอำเภอพูดถึงเรื่องการจราจรนะครับ ผมเสริมอย่างนี้ว่าช่วงนี้มันมีการก่อสร้างถนนนะครับ มันอาจจะทำให้การจราจรติดขัดสภ.ภาชีเนี่ยผมมีความชื่นชมอย่างหนึ่งคือเขาทำงานกันเป็นทีมแล้วมันอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับภายใต้การดูแลของท่านผู้กำกับทั้งหมดครับ
ชมนะ
ครับผมก็เลยจะพูดไปอย่างนี้
ทุกภาคส่วน
ครับ
ครับ
ช่วยฮะ
แล้วก็อำนาจ ท่านรองอำนาจใช่ไหมครับท่านเป็นก็คือไม่สามารถกำหนดตำแหน่งได้โดยแล้วก็ตำรวจที่ได้มาก็ได้ทั่วประเทศนะครับ48 ปีครับ เรานึกถึงตอนเราอายุ48อ่ะ เดินขึ้นบันไดชั้น3มาขึ้นเนี่ยผมก็
นะครับอายุ30กว่า40กว่า นะครับ วันนี้ตำรวจ ภูธรโดยเฉพาะยิ่งภูธร3ภูธร4ภาคอีสานกับภูธร
ภาพรวมที่เห็นแล้วผมก็เชื่อว่า อยุธยา
คนตายกับอุบัติเหตุจราจร65คนนะ แต่มันไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองเกือบจังหวัดละคนนะ
แล้ว6นะครับในจุดโดยเฉพาะจุดทางเลี้ยวเนี่ยเมื่อกี้เราเลี้ยวกลับมาเนี่ย ตามกฎหมายเขาบอกกันเลยแต่ทำงานจริงต้องลงขันต้องลงแขก ก็ ฮะ มัน ตกบ่อยแล้วมันตกเฉพาะ
ภาชีไกลไป
นะครับอ้าว
อยู่ใกล้โรงไฟฟ้าแท้
ใหญ่มันก็จะไปอยู่แถวปทุมมาเติมมากกว่าไม่มาถึงนี่นะพี่นะครับ ครับ
เป็นคดีพวกเกี่ยวกับทรัพย์
เกี่ยวกับทรัพย์พวกไหนอะทรัพย์คือ
หลายปีแล้ว
คนกับเรื่องของ งบประมาณ นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะดูของภาชีเป็นพิเศษ ในส่วนกำลังตำรวจน้อยที่ว่าเนี่ย
น้อยมานาน
นั่นน่ะดิ
คนและบ้านพักตำรวจไม่ได้ขยับขึ้นตามอันนี้ฝากท่านรองผบ.ไปเลยว่าถ้ามีการ ปลูกแฟลตหรือ ที่อยู่ตำรวจใหม่ขอ ระดับสูงหน่อย
การจับกุม ที่มันโหดเกินไป พอโหดเกินไปเนี่ยพวกผู้ปฏิบัติในพื้นที่เนี่ย ก็ ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นนะ มัวแต่คิดจะจับเขาอย่างเดียวเพื่อ
โหดหมายความว่า
ตัวชี้วัด
ตัวชี้วัด
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับแล้ว อยากจะให้แฮนดิแคปบ้าง <laughs> การโรงพักกับพื้นที่ที่ไม่ค่อยจะมี
ก็ผมว่าเราตำรวจทุกคนตรงกันนะครับคือ ใครยังไงแล้วแต่ นะครับแต่ผมเชื่อว่าโดยเนื้อแท้ของ คนบ้านนอกทุกคนนะ คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงตำรวจด้วยก่อน นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมนะคนบ้านนอกนะพ่อผมชั้นประทวน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในแบบนี้มาตลอดเพียงแต่ระบบการศึกษาทำให้เราเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นมาวันนี้พ่อผม90ละ นะครับก็ยังอยู่หลังโรงพักอยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ว่าเรารู้สึกตั้งแต่เด็กๆว่า ตำรวจ ถ้า ไม่ต้องอะไรมากครับให้ชาวบ้านรู้สึกว่าเขาอุ่นใจงานวัดมีตำรวจอยู่แล้ววัยรุ่นตีกันตำรวจเดินเข้าไปปุ๊บ หยุดอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วผมคิดว่านั้นได้ถูกต้องแล้ว ก็หลักที่ว่า ถูกต้องนะครับผมคิดว่า บางทีทุกข์ของชาวบ้านเนี่ย มันอาจในสายตาตำรวจเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมมองว่าผมกลับคิดตรงกันข้ามกับทุกคนคือทุกชาวบ้านโดยแท้มันไม่ใช่เรื่องผัวเมียยิงกันตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่กระทบชาวบ้าน แต่เรื่องของ วัยรุ่นเอะอะเมาโวยวาย ชาวบ้านเขารู้สึกว่ากังวลมากกว่า นะครับอันนี้ต้องตีโจทย์ให้แตกแล้วมันจะได้แก้ปัญหาได้
เขานำมาเพื่อ
โอ้ครับขอบคุณครับผม นะที่ เอาลูกตีผมก่อน เอา แล้วกูกับเมืองได้หรอ ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
พี่น้องประชาชน
แล้วตกลงมาเป็นเขยที่นี่กัน
ตำรวจทุกคน
แล้วไปเรียนนู่น
ผมขึ้นรถไฟบัญชีเนี่ยครับ อ๋อยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หล ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ
เสียดาย
คือ one stop service
ผมนึกว่ามันจะโทรมมากใช่ไหมแต่ว่า
ท่านคงถูกใจ
อยากจะหาให้มาอีก
น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบาย
สักแท่งหนึ่งอะ แต่ว่า
ลองดูหลังนี้จะดีครับท่าน
สะอาดถูกใจ
ทำตรงนี้ได้นะครับ
เชิญท่านนั่งได้สบาย
อันนี้แฟลตกี่ห้องครับ
10 แถวละ10ครับท่าน
อุรา
20 กว่าปีแล้วครับ
ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา
ทรุดโทรมมากเลยครับเวลาฝนตกอะผมไม่เป็น ไม่ใช่เหลือ แถวสองกับแถวสามกันถ้าเรารื้อก่อนอยากรื้อ
เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ
คือกองบริการป่ะ อ๋อมันจะหักไม่ได้
ไม่ติดไม่ขัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลค์กันด้วยนะ
ไปไม่ไป
เพราะนั่นคือกำลังใจ ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน
สภ.
ตรงหน้า
ภาชีครับ
ปัญญาหัด ยกอก อึ๊บ มือลง ขวา หัน
จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจ คือ one stop service ท่านคงถูกใจ น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบายสะอาดถูกใจ เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา
ป้าครั้งที่สองครับ
ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา
ป้าครั้งที่สามครับ ขอบคุณผู้บัญชาครับ
เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ ไม่ติดไม่ขัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลค์กันด้วยนะ เพราะนั่นคือกำลังใจ ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใส ทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน ทนงองอาจมีมารยาทและถ่อมตน วาจาสุภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่ผ่อนปรน กับพวกโจรใจพลาง อุ่นใจเถิดพี่น้องประชาชนถ้าทุกๆคนมีแอปตำรวจไทย แอป I Love You โปริกจะอยู่คู่เคียงกาย มีเหตุเร่งด่วนก็กดได้ดังทันใจ191เฉียบไว พร้อมรับใช้ท่านทุกคน โครงการประชาชนร่วมใจ ขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคน โครงการฝากบ้านฝากจากพี่น้องประชาชน ตำรวจไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน ทั้งบ้านทั้งคนก็ปลอดภัย ตั้งใจจะมานะอดทน ขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคมไทย ขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย ตั้งปณิธานลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทย หัวใจคือประชาชน ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม